ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆนะครับ พี่ป้านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ นะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีด หลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ ของหลวงปู่ศุขนะครับหนึ่งเล่มนะครับ นะครับ วันนี้นะครับเอา เกจิอาจารย์ทั้งสองท่านนี้มานะครับ เผยแพร่ นะครับพุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ เพื่อไม่ให้ สูญหายนะครับไปจากวงการนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ และหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ มีดหลวงปู่ศุขนี่ก็นะครับต้องเกี่ยวกับเขาอยู่แล้วนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเก้งเขากวางเขาควาย ครับ ดำงาดำไม้อะไรพวกนี้มีหมดนะครับนะครับ แต่ว่าเล่มเล่มนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือนะครับ นะครับพิเศษหน่อยก็คือนะครับ นะครับ เป็น นะครับด้ามจับจะเป็นเขาเก้งนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับลงรักนะครับ ทั้งฝักนะครับลงรักนะครับแล้วก็ ด้ามนี่ก็ลงรักนะครับ นะครับ ลงรักนี่ก็หมายถึงนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับ เขาเก้งนะครับนะครับเป็นมีดของหลวงปู่ศุขนะครับที่นะครับ เรียกว่าเป็นปราบจระเข้อย่างนั้นนะครับนะครับที่เขาเรียกกันนะครับนะครับจับเหมาะมือเลยนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับพอดีนะครับ นี่นะครับงอโค้งเข้ามือพอดีนะครับ นะครับ เป็นมีดปราบจระเข้นะครับ นะครับ ในด้านพุทธคุณอย่างอื่นนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกนี้นะครับ ได้นะครับ มีดของหลวงปู่ศุข หลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับ ครับแต่เราเรียนวิชาอาคมนะครับ มาจากอาจารย์เดียวกันนะครับ นะครับ ทั้ง หลวง ปู่เทศ แห่ง วัด สะทะเลนะครับ นะครับหลวงปู่ศุขแห่งวัด หนองศรีนวลนะครับนี่นะครับ นี่ของหลวงปู่ศุขนะครับนะครับ แห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับวัด หนองโพนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมกับหลวงหลวงพ่อเดิมกับหลวง ปู่ศุขนี้นะครับ ครับเป็น นะครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ได้ไปเล่าเรียนลำเรียนวิชามาจาก นะครับ หลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลืองด้วยกันนะครับแล้วก็ หลวง ปู่เทศ นะครับวัดสะทะเลนะครับ นี่ครับ มีดเล่มนี้นะครับมีความเข้มขลังนะครับ เนื่องจากนะครับ ดูครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับนะครับ นะครับดูครับร้อยกว่าปีนะครับลงหนะไว้นะครับ นะครับเจ้าของรักมากนะครับ นะครับเจ้าของเขารักมากนะครับ เก็บรักษาอย่างดีนะครับ นะครับลงนะด้วยนะครับนี่นะครับลงนะนะครับ นะครับดูครับสวยงามนะครับ ดูครับ ดำนี่ก็ลงนะเหมือนกันนะครับนะครับ จึงมีความสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับเก่าเก็บนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับดูครับไม้นะครับคาบใครนะครับเข้าไปอุดในร่องอย่างนี้นะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับนะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับใครมองหาอยู่นะครับของหลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ศุข วัดหนองศรีนวลนะครับนะครับ ดูครับดูความสวยงามนะครับ ชม ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับสวยครับมีดเล่มนี้นะครับดูครับ นี่ถ้าไม่ลงหน้าไว้ในหวายคงผุไปแล้วนะครับนะครับแต่นี่ลงหน้าไว้อย่างนี้นะครับ ก็ทนนะครับ ดูครับ เดิมๆนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ได้มายังไงผมก็ลงไปอย่างนั้นนะครับนะครับดูครับสวยงามนะครับ เขาเก้งนะครับนี่นะครับทำดำขึ้นมานะครับ เป็นเขาเก้งนะครับ ดูครับ สวยครับเขานะครับ นี่นะครับ งอมเลยนะครับเขาเก้งนะครับ ครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบสองนิ้วมาถึงนี่นะครับ สิบสองนิ้ว ใบเจ็ดนิ้วนะครับนะครับ ชมความงามภายนอกกันแล้วนะครับดูครับความเก่าคลาสสิกนะครับ นะครับ ไม่ถูออกนะครับเพราะว่า เขาลงหนะไว้นะครับ ลงลักนะครับ ลงลักไว้นะครับ นะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ เพื่อความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นะครับ ป้องกันภัยต่างๆนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อยู่โยงคงกระพันนะครับ นะครับ ที่เหนือไปกว่านั้นก็คือนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ คนโบราณสมัยก่อนนี้นะครับ นะครับ ใช้ปราบจระเข้อย่างนั้นนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ มีดหลวงปู่ศุขนะครับ แห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ หลงรักไว้เต็มเลยนะครับ ฝักนะครับ นี่นะครับไม้นะครับ แต่ว่าหุ้มด้วยลักนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ สวยครับ นานๆได้พบเห็นนะครับ มีดหลวงปู่ศุขทำด้ำเป็นเขาเก้งนะครับ สวยงามครับ เรามาดูภายในกันนะครับ ชมความงามภายนอกกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ ดูครับเก่าอย่างนี้นะครับ ดูครับ ความเก่านะครับ สวยครับโอ้โหเก่ามากนะครับ ใครมองหารีบคว้าเร็วๆเลยนะครับ อยู่ไม่นานแน่นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้เห็นมานะครับ เจ้าของเขาเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เก่านะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเก่าได้ใจนะครับ นี่นะครับ ใบมีดนะครับ ดูครับ ตอกนะครับ ยันใบพัดหรือว่ายันสามนะครับ นะครับ ดูครับ ยันสามนะครับ มะอาอุนะครับ มะอาอุนะครับ ปิดไว้นะครับ นะครับ นี่นะครับพระคาถานะครับ ของหลวงพ่อตอกไว้บนใบมีดนี้นะครับ ดูเหล็กเก่านะครับ จะออกนวลๆดำๆคล้ำๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ดูตัวอุนะครับ ดูครับ มีดหลวงปู่ศุขนะครับ วัดหนองศรีนวลนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นะครับ ดูครับดูความสวยงามของเหล็กนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับเขาเก็บรักษากันมานะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับนะครับเก็บรักษาอย่างดีนะครับ นะครับดูครับตัวอุนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ คาถาหลวงพ่อตอกไว้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับยันสามเหมือนกันนะครับ นะครับ มาอาอุเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูครับ มีดหลวงปู่ศุขนะครับ นะครับทำออกมาไม่เยอะนะครับ ท่านได้ไปร่ำเรียนวิชามานะครับจาก หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ แล้วก็ หลวงปู่เทศนะครับแห่งวัด สะทะเลนะครับนะครับ นี่นะครับสองเกจิอาจารย์ดังนะครับ นะครับ ท่านก็ได้มาทำ มีดหลายเล่มหลายอย่างนะครับออกมานะครับมีทั้งเขาเก้งเขากวางนะครับ ดำงาดำกระดูกอะไรมีหมดนะครับนะครับ สวยงามนะครับดูครับสันมีดนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูความสวยงามของเหล็กนะครับ ออก ริ้วๆอย่างนี้นะครับคือรอยกบใช้เหล็กนะครับ นะครับ ดูครับ หลวงปู่ศุขนะครับ ทำมีดมาก็ไม่เยอะนะครับไม่เยอะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับดูเขานะครับ เก่าแท้แน่นอนนะครับร้อยกว่าปีนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้ร้อยกว่าปีนะครับนะครับ ร้อยสิบปีขึ้นไปผมว่านะครับ นะครับ ดูเขานะครับ เขาเก้งนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีเขากวางมันจะออกแง่มมาอีกนะครับอันนี้เขาเก้งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับเขานะครับ ใครมองหาอยู่นะครับมีดสมบูรณ์มากเลยนะครับ นะครับ ดูกันนะครับนี่แห้งๆเลยนะครับ ดูครับ กันนะครับอยู่ในกลันดัดอยู่ในดำมีดนี้นะครับจะ มีมวลสารต่างๆนะครับที่ผสมอยู่นะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจก็อย่าพลาดนะครับเล่มนี้นะครับนะครับ นะครับมีดหลวงปู่ศุขแห่งวัดหนองศรีนวลนะครับ นะครับสวยงามนะครับ ใครสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้ก็อาจารย์เดียวกันนะครับ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับดูครับ เล่มนี้ อายุไม่ถึงร้อยนะครับประมาณเก้าสิบกว่าปีนะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ นะครับ แม้รัด ฝักมีดนะครับจะเป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่งมีความคงทนนะครับ สนิมไม่กินนะครับ ดูไม้ครับ สวยงามนะครับ นะครับ ความยาวก็สิบสองนิ้วเหมือนกันนะครับใบก็เจ็ดนิ้วเท่ากันนะครับ เหล็กหล่อดำอย่างดีนะครับสนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับใบก็เจ็ดนิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเก่านอกเก่าในนะครับแบบนี้นะครับเก่านอกเก่าในนะครับ นะครับสวยงามนะครับ มีนานๆจะมีเล่มสวยๆมาอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เหล็กดูเหมือนกันนะครับเหล็ก นวลๆดำๆเหมือนกันนะครับ จะ ยันตัวนี้นะครับ นะครับสวยงามนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับนาคสมพงษ์นะครับ นะครับหรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นะครับ ของช่างสอนนะครับ นะครับ ลายนาคเกี้ยวของช่างสอนสวยงามอ่อนช้อยนะครับ นะครับช่างท่านนี้ ตีมีดส่งให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ สวยงามนะครับดูครับ เหล็กนวลนวล ดำๆนะครับอย่างนี้นะครับเหล็ก อย่างดีนะครับ สนิมไม่กินเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ครับปิดด้วยตัวอุนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ โคนมีดนี้นะครับ เป็นยันนโมพุทธายะนะครับ นะครับยันนโมพุทธายะนะครับ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยันนะครับ รูปพระนะครับ ยันตุกตาหรือว่ายันพระปิตาอย่างนั้นนะครับ นะครับ ลายนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวนะครับ นะครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะครับเหล็กก็เหล็กอย่างดีนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับ เพื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ดูครับการเข้ากลั้นขังนะครับ ขัง นะครับ สวยงามนะครับ แน่นนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ เหล็กหล่อดำอย่างดีนะครับสนิมไม่กินนะครับ นะครับดูครับการเข้า ฝักมีดนะครับ ชิดๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ ใครสนใจนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นนะครับก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ พวกผีปีศาจนะครับคุณไสยมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดนะครับโดนของนะครับทำน้ำมนต์นะครับ ขับไล่ นะครับผู้ใดมีวิชาอาคมนะครับ น่าเอาไปนะครับ ช่วยผู้คนนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับนะครับ นะครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีดหลวงปู่ศุข หรือว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ของหลวงปู่ศุขนั้นก็นะครับเป็นเขาเก้งนะครับ นะครับสวยงามนะครับ วันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ